สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอิงเช่นเคยนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัว วันนี้นะคะอิงจะมาสาธิตวิธีการทำหลนเต้าเจี้ยว หลนเต้าเจี้ยวนะถือเป็นตระกูลเครื่องจิ้มในสำรับอาหารนะคะ เอ่อจะรสชาติของเขาเนี่ยจะไม่จัดมาก จะนิยมรับประทานคู่กับผักสดหรือว่าผักลวกเนี่ยหลากหลายชนิดเลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนผสมหลนเต้าเจี้ยว กะทิ หมูสับ กุ้งสับ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ เต้าเจี้ยวขาว หอมแดงซอย พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้า เกลือ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะค่ะสำหรับขั้นตอนแรกของการทำหลนเต้าเจี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำเต้าเจี้ยวขาวกันค่ะ ก็จะนำเต้าเจี้ยวขาวนะคะ เทใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตำให้ละเอียดเลยนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะ เต้าเจี้ยวขาวของเราก็ละเอียดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยกันค่ะค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการตำเต้าเจี้ยว เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำหลนเต้าเจี้ยวกันเลยค่ะค่ะสำหรับขั้นตอนของการทำหลนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกะทินะคะ ลงไปต้มนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราจะนำเต้าเจี้ยวที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เมื่อเราคนเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้กะทิเดือดสักแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้กะทิของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวหมูสับแล้วก็กุ้งสับกันค่ะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ พอเนื้อสัตว์เริ่มสุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วเราก็จะใส่เกลือแค่เล็กน้อยนะคะ หรือไม่เราก็อาจจะชิมรสแล้วก็ดูก็ได้ค่ะว่าถ้าสมมุติว่าเต้าเจี้ยวขาวของเราเนี่ยมีรสชาติที่เค็มอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่เกลือก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้น้ำงวดสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ เมื่อทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ส่วนของผักกันค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หอมแดงซอยนะคะ แล้วก็จะใส่พริกขี้หนูบุค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้า ค่ะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมานำหลนเต้าเจี้ยวนะคะ ใส่จานกันค่ะ แล้วเราก็จะนำพริกชี้ฟ้านะคะ มาตกแต่งค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูหลนเต้าเจี้ยวของเรา เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่น่ารับประทานอีกเมนูหนึ่งนะคะ ทานคู่กับผักสดแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันดีมากเลยค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากทราบวิธีการทำอย่างละเอียด สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ food travel dot ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ